ไปดูเรื่องดีๆWeShare กันในวันนี้ครับอยากจะหยิบยกประเด็นเกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนมาให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกนะครับว่าเรามีเด็กยากไร้กันเยอะมากเลยทีเดียวแล้วคุณครูเองก็เป็นสื่อกลางเอาเรื่องนี้ไปบอกกล่าวกับผู้ที่ใจบุญปรากฏสาวใจบุญคนนี้พอไปเห็นสภาพเด็กจริงๆต้องรีบให้การช่วยเหลือเลยละครับ นี่ครับเดินทางไปที่บ้านของเด็กคนนี้นะครับคุณปิยนาฏสว่างศรีเป็นเจ้าของคลิปเป็นชาวจังหวัดลพบุรีเขาบอกว่าได้รับข้อความจากครูคนหนึ่งบอกว่ามีนักเรียนชายที่บ้านที่อยู่อาศัยตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ จึงให้แม่ของครูเนี่ยพาไปดูให้เห็นกับตาหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง และพอเดินทางไปครับระหว่างเดินเข้าบ้านฝั่งซ้ายคุณผู้ชมสังเกตดีๆฝั่งซ้ายเป็นกองขยะทั้งแถบและก็กองของเก่าทั้งหมดนะครับ ซึ่งกองเหล่านี้ไม่ใช่ใครเอามาทิ้งไว้ครับพ่อของเด็ก เอามาวางไว้เพราะมีอาชีพเก็บของเก่าขายเอามาวางกองไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเตรียมคัดเลือกเพื่อนำไปขายครับ
ค่ะ
พอไปถึงในบ้านก็ปรากฏสภาพแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ บ้านไม้ชั้นเดียวหลังคานี่มุงด้วยสังกะสี ผนังบ้านไม่ได้ถูกกั้นครบทุกด้านนะครับนี่ฮะเป็นช่องที่เข้าออกไม่ต้องมีประตูแล้วครับก็เป็นแบบนี้เลยแหละ
ค่ะ
ข้างบ้านเองเด็กชายกำลังยืนล้างจานอยู่และเด็กชายคนนี้คือคุณน้องอ้ำ น้องอ้ำคือคนที่คุณครูพูดถึงเนี่ยแหละครับสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ก็รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านหลังนี้เคยมีไฟฟ้าใช้นะเพราะว่าต่อพ่วงจากเพื่อนบ้านมา แต่ตอนนี้ต่อพ่วงไม่ได้แล้ว
ค่ะ
พอลูกก็เลยต้องปรับตัวเลยไม่มีไฟฟ้าใช้ในบ้านหลังนี้ครับ
วันนั้นไปน้องก็เหมือนจุดเทียนอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ค่ะเหมียวก็เลยซื้อโซลาร์เซลล์ไปให้5ดวงแล้วก็พัดลมโซลาร์เซลล์ด้วยแล้ววันรุ่งขึ้นก็เลยไปหาครูที่โรงเรียนวัดต้องปู่อะค่ะก็สอบถามกับครูน้องอ้ำเป็นยังไงน้องอ้ำเป็นเด็กดีมาก
นี่ครับเด็กดีครับได้รับความช่วยเหลือจากคนใจบุญผู้ใหญ่ใจดี นอกจากไฟส่องสว่างพัดลมคลายร้อนแล้วนะครับคุณปิยนาถบอกว่าก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีท่านอื่นอีกช่วยสมทบทุนเป็นเงินสดมาให้อีกจำนวนหนึ่งด้วย
ค่ะ
หลังจากทราบว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กดีขยันเรียนแต่มีฐานะยากจนเพื่อให้ชีวิตน้องอ้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับและที่สำคัญได้มีไฟฟ้าใช้ในการอ่านหนังสือกลางค่ำกลางคืนตอนนี้คุณภาพชีวิตน้องอ้ำดีขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่แน่นอนครับเด็กดีๆแบบนี้ควรให้การสนับสนุนและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับใครที่เจอเรื่องราวดีๆในชีวิตก็สามารถส่งมาบอกกันได้ Facebook Fanpage ของเรา Mono News นะครับหรือว่า QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ Goodmorning Thailand ของเรานะครับ